สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันทาง JK Jackie Channel นะครับเป็นประจำในทุกๆเช้านะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของ FIFA Day ก็จะเป็นข่าวเฉพาะเรื่องของทีมชาติซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นทีมชาติในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก อุ่นเครื่อง แล้วก็ฟากเอเชียก็จะมีเอเชียนคัพรอบคัดเลือกซึ่งทีมชาติไทยของเราจะลงสนามในวันอังคารที่ 25 มีนาคมเป็นเกมแรกพบกับศรีลังกา ทีม ranking ของฟีฟ่าอันดับที่ 200 ของโลกนะครับวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวมาฝากรวมทั้งควันหลงของอังกฤษนะครับโทมัสทูเคิลไม่พอใจใครเป็นพิเศษถึงกับพูดออกสื่อนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันรวมทั้งฟุตบอล นัดพิเศษนะครับตำนานลิเวอร์พูลเจอกับตำนานเชลซีหาเงินเข้ามูลนิธิ LFC Foundation ของลิเวอร์พูลเขา จัดเป็นทุกปีอยู่แล้วในช่วง FIFA Day นะครับเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สนับสนุนโดยเป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษกล่องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบรับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ถึง 31 มีนาคม 2568 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่อง ทีมชาติของเราซ้อมนะครับมาซาทาดะอิชิก็ วางแผนการซ้อมต่อเนื่องนะครับทีมที่นักเตะที่ได้ลง 11 คนแรก นักเตะที่ลงไม่เต็มเกมนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะแยกกันซ้อมอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติของโค้ชนะครับก่อนที่จะไปว่ากันตรงนั้นเนี่ย เมื่อวานนี้นะครับผมก็ไปร่วมกันทำบุญทำกุศลกับ บรรดาตำนานนักฟุตบอลของกสิกรไทยนะครับแล้วก็บรรดาทีมพันธมิตร มากมายเพื่อจะหาเงินสมทบทุนช่วยเหลือ อีกหนึ่งตำนานของกสิกรไทยซึ่งเป็นศูนย์หน้าเมื่อในอดีตชุดแชมป์ทวีปเอเชียหรือ AFC Champions League แล้วก็แชมป์ถ้วยกอหลายสมัยของกสิกรไทยยุคยิ่งใหญ่ยุคทองนะครับที่ดร.ชาญวิทย์ผลชีวินเป็นโค้ชนั่นคือพี่ถวัลย์ธรรมนิยายซึ่งก็พูดตรงๆว่าก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ปอดนะครับ ก็ทุกคนก็มาแสดงความมีน้ำใจ สำหรับเพื่อนในวงการด้วยกันทั้งสื่อเองทั้งอดีตนักเตะเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นทีมพี่เป็ดเชิญยิ้มมีทีมสยามกีฬามีทีมจามจุรีลอยมีทีมตำนานกสิกรไทยมีทีมเคแบงค์มีทีมโคราชกสิกร ก็มารวมตัวกันเล่นฟุตบอลแล้วก็หาเงินช่วยเหลือค่าพยาบาลของพี่ถวัลย์ธรรมนิยายก็ถือว่าเป็นน้ำใจจาก ทางด้านบรรดาผู้คนในวงการฟุตบอลในยุคดั้งเดิมยุคเก่านะครับซึ่งกสิกรก็ถือว่าเป็นสโมสรที่สุดยอดมากๆนะครับเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วเป็นแชมป์ถ้วยกอแล้วก็เป็นแชมป์ทวีปเอเชีย2สมัยติดต่อกันอย่างที่ไม่มีสโมสรไหนในเมืองไทยทำได้ผมเองก็ไปร่วมเล่นอยู่ในส่วนของสยามกีฬาและก็ส่วนจามจุรีโรยหรือทีมของจุฬา ศิษย์เก่าจุฬานิสิตเก่าจุฬานั่นเองนะครับก็ปรากฏว่า คือผลการแข่งขันก็ไม่ใช่เรื่องน่าสนใจครับแต่ผลของร่างกายดิโอ้โหนิ้วซ้นครับมือบวมเลย เป็นการเล่นเกินกำลังตัวเองนะฮะคุณ Jackie คุณเจโอ้เจ็บนิ้ว จริงๆไปปัดไปจะเลี้ยงบอลนะครับคือไปคลองบอลนะครับแล้วพอจะเสียบอลก็จะเหมือนจะไป กลัวจะโดนแย่งก็ไปแหมไปยื้อยุดแล้วปรากฏว่ามือเนี่ยไม่รู้ไปโดนอะไรนะครับซนเลยไม่เท่านั้นครับเล่นเล่นไปโชว์ speed วิ่ง ดูไม่ดูอายุตัวเองเลยไม่ดูน้ำหนักร่างกายเลยครับมาแต่มันคึกคะนอง ปรากฏว่าพอจบการแข่งขัน ส้นเท้าซ้ายผมครับเหมือนแบบบวมอ่ะเหมือนเดินโรคน้ำหนักเหมือนเป็นเกาอ่ะแต่ไม่ผมไม่ได้เป็นเกานะโอ้โหแบบไอ้วันนี้ นะครับ ก็สังขารนะ โอ้ ก็คุณผู้ชมสมหน้าได้เลยตามสะดวกเลย <laughs> เล่นเขาเรียกว่าเล่นไม่ดูอายุเล่นไม่ดูกำลังเล่นไม่ดูน้ำหนักตัวเองครับก็หนักอยู่นะครับ แค่คิดว่าตัวเองพอจะมีฝีไม้ลายมือในการเล่นบอลนะครับ นะคุณผู้ชมอย่าทำแบบนั้นนะออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพและกันให้แข็งแรงและดูตัวเองด้วยนะครับอ่ะก็ขอให้พี่ถวัลย์ ธรรมนิยายหายจากโรคร้ายเร็วๆครับก็เพิ่งจะเป็นขั้นที่2นะครับก็ยังมีช่วงเวลาของ ทีมหมอที่จะช่วยรักษาพยาบาลนะครับมาที่ทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็ซ้อมที่ BG Training Center ที่สนามซ้อมของ BG นั่นเองนะครับก็ ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเซตกลุ่มนะครับซึ่งอิชิเองก็แยกซ้อมอยู่แล้วหลังจากชนะอัฟกานิสถาน 2-0 นะครับก็แบ่งนักเตะเป็น2กลุ่มผู้เล่นที่ลง 11 ตัวจริงจากเกมล่าสุดก็ฟื้นฟูร่างกายส่วนที่เหลือก็เพิ่มความแข็งแรง เล่น small size ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะครับก็โปรแกรมเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกเกมแรกเราพบศรีลังกา 1 ทุ่มครึ่ง ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ก็ซื้อบัตรเข้าชมได้คุณผู้ชมถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และ True Vision Now นะครับก็เชียร์ทีมชาติไทยได้ ไม่ผิดกฎกติกาอะไร จากช้างศึกไปที่สิงโตคำรามโทมัสทูเคิลออกมาวิจารณ์ปีกสองข้างครับ วันนั้นปีกสองข้างที่เล่นยาวๆเกือบ70 นาทีเนี่ยก็คือ มาคัส แรชฟอร์ดแล้วก็ฟิลโฟเดน นะครับวิจารณ์ว่าอะไรทูเคิลวิจารณ์ว่า เหมือนกับ ไม่พยายามที่จะเลี้ยงหลบหรือสร้างอันตรายให้กับแนวรับของ อัลเบเนีย ซึ่งทูเคิลพูดไว้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่า ก็หวังว่าตำแหน่งเหล่านี้ปีกสองข้างเนี่ยมันจะมี Impact ในการเล่นมันจะมีการโจมตี เลี้ยงมากขึ้นดุดันมากขึ้นเมื่อถึงจังหวะกรอบเขตโทษนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดหายไปทั้งเกมโอ้พูดแบบนี้นะครับชัดเจน นะครับแล้วก็ โอกาสที่ทีมได้ประตูเนี่ยมันมาจากการเล่นบอล ระหว่างลายบอลหลังลาย มันไม่ได้มาจากปีกนี่เขาพูดนะเขาหวังว่า ปีกสองข้างของเราซึ่ง เล่นได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ นะครับ ในเวลานี้จริงๆก็บอกว่าซ้อมดีนะ ซ้อมดีแต่ปรากฏว่าพอเล่นจริงทำไมแบบนั้น การที่ซ้อมดีทำให้ โทมัส ทูเคิลเลือกเล่นตัวจริงนะครับก็ไม่ต้องระบุชื่อผมว่าคุณผู้ชมก็รู้แล้วปีกสองข้างเป็นใครแต่ว่าพูดแบบเนี้ย รอยคีนเองก็บอกเหมือนกันนะบอกว่า เขาพูดชื่อเลยว่ารอยคีนก็บอกฟิลโฟเดนเนี่ยไม่ต้องไปกังวลหรอกว่า คุณจะเล่นเบอร์10หรือเล่นปีกเล่นทางไหนซ้ายหรือขวา เพราะคุณไม่ได้เล่นหรอก <laughs> โอ้รอยคีนนี่ปากจัดจริงนะ ก็ถ้ามันมี Impact แบบนี้2คนนี้ นั่นหมายความว่าวันที่เจอกับลัตเวียนัดที่2ในวันอังคารที่25มีนาคมเนี่ย ผมว่า โทมัส ทูเคิลน่าจะเป็นการเปลี่ยนปีก มีหลายคนที่มีโอกาสนะก็เขาเพิ่งมาทำงานไงเขาก็จะให้โอกาสนักเตะ อยู่แล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมอ่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าติดตามนะเดี๋ยวดูว่า โทมัส ทูเคิลจะเลือกปีกสองข้างแบบไหนที่แน่ๆเนี่ยเคนกับเบลลิงแฮมมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วสื่ออังกฤษก็ชื่นชมกันให้คะแนน 7-8 เต็ม 10 กันหมดนะครับส่วนปีกเนี่ย ได้คนละ5คนละ6นะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวดูว่าจะเปลี่ยนอะไรปีกสองข้างเนี่ยถ้าพูดแบบนี้นะ มาที่ตำนานหงส์กับเชลซีครับหาเงินเข้ามูลนิธิ LFC Foundation นะครับหรือว่ามูลนิธิของลิเวอร์พูลตำนานลิเวอร์พูลพบกับตำนานเชลซีที่แอนฟิลด์นะครับคนเต็มเลยนะครับตำนานลิเวอร์พูลเนี่ยชุดแรกเดี๋ยวดูผังนำโดยเจอร์ซี่ดูเด็กอีกอบิสชาน ซามิฮุปเปียนะครับลักนาคาวานนะครับ เคลลี่นะครับ มาร์ตินเคลลี่สเปียริงมิดฟิลด์ซิโซโก้ ลันบาเบลกิกาลีวิจอลครับมีสตีเฟนจาราร์แล้วก็เดอะเขานะครับ ส่วนของเชลซีนะครับนำโดยคูดูชินี่วิลเลียมกัลลาสบาบายาโร โซเบิร์ตฮูสโบซิงวาแบ็คขวาครับโอบิมิเกลมาเกเลเล่เดนิสไวโอนี่เก๋าสุดนะฮะ จิมมี่ฟลอยด์ฮัสแบงค์นะครับฟอรองมาลูด้าแล้วก็ลามิเลสนะครับนักเตะทีมชาติบราซิลซึ่งก็ในรูปแบบนี้นะครับก็เป็นเกมที่สนุกเราก็ได้เห็นบรรดาตำนานเนี่ยมาเล่นฟุตบอลกันแล้วก็หาเงินสมทบทุน ช่วยเหลือมูลนิธิลิเวอร์พูลซึ่งจะนำไปใช้ช่วยเหลือผู้คนนะครับตามเป้าหมายที่ มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความสัมพันธ์กับทางด้านผู้สนับสนุนทีมก็คือ AXA อีกส่วนหนึ่งนะครับครึ่งแรก 0-0 นะครับครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลกับเชลซีก็เปลี่ยนตัวลิเวอร์พูลก็ใช้เวสเตอร์เฟลเป็นผู้รักษาประตูมีเคลลี่คาวานยังอยู่ออริโอลิเอล่าเจอราร์ดเบนยูนกอนซาเลสซิเซ่ซีนามาปงโกปีเตอร์คราวช์นะครับ เจอราร์ดยังอยู่เจอราร์ดนี่ออกไม่ได้ ส่วนเชลซีมีล็อบกรีนมีโบซิงวาฮูส แมนเซียนนะครับมีบาบายาโรมีมิเกลเหมือนเดิมฮาร์ลี่มาเกเลเล่ลามิเลสฮัสเซลแบงค์แล้วก็มาลูด้ายังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีนักบอลหญิงของลิเวอร์พูลเนี่ยถูกเปลี่ยนลงไปด้วยนะครับนั่นก็คือนาตาชา ดาวนะครับหรือว่าโดวี่นะครับซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุด ของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นทีมหญิงนะครับ47 ลูกนะครับแทนซิโซโก้ ใน ครึ่งแรกไปแล้วแทนไปแล้วนะ นี่ ครึ่งหลังก็มี2ประตูครับ ปรากฏว่าเป็นปีเตอร์เคาช์มงนาทีที่55จากลูกครอสของซีเนมาปองโกนาทีที่66เคาช์ก็ยิง จากจังหวะที่กอนซาเลสเปิดจากด้านซ้ายแต่ว่าบอลเนี่ยจังหวะขึ้นแล้วมันตกใส่เท้าเขาพอดีก็โชคดีแล้วก็ยิงเข้าไปเป็น 2-0 แล้วก็ท่าดีใจเขาก็ ฮะ โรโบคอปโรโบเขาอะไรเนี่ยนะฮะ แล้วระหว่างเกมมันก็มีจังหวะปัญหาเจสเปลิงโอ้โหบอล พูดง่ายบอล VP บอลซีเนียร์เจสเปลิงก็ยังจะออกลูกแบบ ดุดันเกินครับไม่ใช่ว่ามีแค่เมืองไทยนะฝรั่งก็มี ก็เลยเกือบจะมีเรื่องแต่ว่ามันไม่มีหรอกผู้คนก็มาห้ามมาอะไรกันได้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรที่มันต้องมาเป็น ความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทระหว่างเกมไม่งั้นโหเป็นไวรัลเป็นคอนเทนต์แน่นอนนะครับก็จบด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล 2-0 นะครับแล้วก็หาเงินเข้ามูลนิธิ LFC ได้อย่าง เป็นก้อนเลยทีเดียวนะครับก็ขอให้บุญกุศลส่งผลทำให้ลิเวอร์พูลก็นะครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีก นะ <laughs> อย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ FIFA Day นะครับประมาณนี้ความเคลื่อนไหวก็อาจจะดูเป็นเรื่องทีมชาติแล้วก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่มันโดดเด่นมาก สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตามกันต่อเผื่อจะมีข่าวอะไรที่เกิดขึ้นเรื่องการซื้อขายย้ายทีมซึ่งแน่นอนตอนนี้มันเริ่มมีแล้วนะ มีเซนเตอร์ดาวรุ่งคนหนึ่งที่ทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมให้ความสนใจนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวก็รอดูนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆโผล่ออกมาข่าวพวกนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ